สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพฤหัสบดีนี้ประเทศไทยตอนบนยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะและจะมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงท้ายของสัปดาห์ก็คือช่วงระหว่างวันศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์นี้นะคะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าในวันนี้นะคะยังคงมีกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะและก็คาดว่าในช่วงท้ายของสัปดาห์ก็คือศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะหรือว่ากลุ่มเมฆฝนมาปกคลุมอยู่ที่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียค่ะก็จะส่งผลให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะคะภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ มาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาครวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในเจ็ดวันข้างหน้านี้กันต่อค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงระหว่างวันพุธถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกษตรกรขอให้ระวังและป้องกันการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดหลายจุดในข้าวโพด และในพื้นที่ซึ่งมีฝนตกติดต่อกันให้ระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในช่วงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะเกษตรกรควรระวังและป้องกันการระบาดของหนอนก่ออ้อยในอ้อยนอกจากนี้ให้ทำสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้นในช่วงวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกษตรกรที่อยู่นอกเขตชลประทานการปลูกพืชรอบใหม่ควรรอให้มีฝนตกสม่ำเสมอติดต่อกันแล้วจึงเริ่มทำการเพาะปลูกค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้นในช่วงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกษตรกรควรระวังและป้องกันการระบาดของหนอนเจาะผลในทุเรียนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อเลี้ยงไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตกลงบนดินไหลลงบ่อจะทำให้สภาพน้ำเปลี่ยนและหลังฝนตกควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้นค่ะ ภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ระยะนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งควรระวังและป้องกันการระบาดของหนอนหน้าแมวในปาล์มน้ำมันพื้นที่ซึ่งมีฝนตกติดต่อกันจะทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูงควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่มสวัสดีค่ะ